ไงบ้างคู่เราเพิ่งปะกลับจากเบอร์ลิน
กับ
โอ้โห อากาศดีเนาะ
1 องศา เอง
I love เบอร์ลินมาก
ใช่ได้รู้มาเยอะเลยยังลงไม่หมดเลยตอนนี้
อ่ะเป็นยังไงไปเจอแฟนๆที่นั่น
อุ้ย
อืม
แฟนๆตอนแรกคิดว่าเป็นแฟนเยอรมันคือไม่ได้มีแค่เยอรมันคือมีชาวยุโรปมีอิตาลีเนาะมีฝรั่งเศสมีสเปนมาคิดว่าแบบ energy เขาจะแบบว่าจะมี culture ของเขาจะเป็นแบบจะไม่คล้ายไทยสรุปแล้วเหมือนไทยเลย เหมือนเชียร์บอล
อืมเจียวจ้าว
ใช่สุดๆสุด
<laughs>
แต่เรียกว่าคุณก็ขนโชว์ไปแบบว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆอยู่เหมือนกันนะ
ๆโอ้ก็เราก็อยากเตรียมโชว์ให้แบบเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปโชว์ยุโรปบ่อยๆก็อยากจะแบบ
ใช่
เอาให้สุดแบบ
ตามเสียงเรียกร้อง
โชว์ performance ให้สุดๆไปเลยจะไปยืนร้องเพลงเฉยๆมันก็กระไรอยู่
เนาะ เนาะ
อืม
ใช่ครับอื
ไปทั้งที
เป็นยังไงเราเตรียมตัวนานไหม
ม
เตรียมตัวเหรอครับสำหรับไปยุโรปเหรอ
อืม
สำหรับโชว์หรือว่าสำหรับการแพ็คกระเป๋า
สำหรับทั้งโชว์ทั้ง <laughs> อันของเบฟพี่คิดว่าน่าจะเป็นแพ็คกระเป๋ามากกว่า
<laughs>
เป็นยังไงบ้าง
โชว์เหรอโชว์แล้วก็ซ้อมกันประมาณ2-3 week นะเพราะว่ามันเป็นที่มันเราเคยโชว์ไปแล้วแล้วก็แค่ไป
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
รื้อฟื้นซะหน่อยกับเพิ่ม
ใช่ใช่
อะไรพิเศษพิเศษให้กับพี่ๆแฟนคลับชาวยุโรปหน่อยใช่ครับ
อื ม
อืม
สองรอบการแสดง
อ่
กับที่เบอร์
อืม
า
ลิน
ใช่ใช่
เป็นยังไงเราเรียก
จุใจกันไปเลย
ว่าเราก็เป็นคู่แบบแรกๆเลยปะที่ไปที่นั่น
โอ้ยก็
จริงไหมอันนี้ไม่รู้จริงไหม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
จริง
จริง
แรกๆ
แรกๆ
ใช่ไหมแรกๆ
แรกๆ
ใช่ไหม
เลยครับอ๋อ
เลยเออ
อุ้ย
ก็สองรอบเลย <laughs> คือจุกเลยอีก
ก็สองรอบไปทีก็สองรอบเอาคุ้มเลย
กลุ่มอื่นเขาได้ ไปเที่ยวกัน <laughs> เราไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้เที่ยวกับเขาเลยแต่ไม่เป็นไร
แค่นั้นแหละจุใจ
เราโชว์ไปเลยสองรอบ
ใช่ครับ
แต่เรียกว่ามันก็เป็นการสะสมประสบการณ์เนอะ
สนุกสนุก
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แบบได้มีโอกาสไปอีกครึ่ง
ตื่น
อีกซีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตื่นเต้นมากๆจริง
ใช่โอ้แล้วแฟนคลับคือขอแต่งงาน
ๆเออแก
จะได้ขอแต่งงานกลางไฮทัชเลย
คือไม่แพ้แฟนคลับชาวด้อมประเทศไทยนะจ๊ะ
ใช่เหมือนเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยพฤติกรรมต่างๆ
เออในการแต่งองค์ทรงเครื่องในการมาดูแฟนมีตอย่างเงี้ยเขาก็แต่ง
culture ต่างๆใช่ใช่
ก็เขารู้ว่าเขามาเจอใครไงเขาเลยต้องจัดใหญ่เพราะว่า
สู้
เขา
ไม่งั้นเดี๋ยวสู้เบบไม่ได้
เขาใส่ชุดนี้มาด้วยนะสบายมาด้วยนะ
เออใส่ชุดตามละครละคร
เออพี่ชาวฝรั่งใส่สบายมาด้วยใส่ชุดแบบ
เรียกได้ว่าเขาต้องแบบว่าไปเตรียมตัวมา
ปังมากถูกต้อง
ถูก
ดีใจดีใจที่แบบว่าอย่างน้อยเราได้ไปก็แบบเขาเรียกว่ามีการเตรียมตัวมีการเหมือนแบบไปเกิดกิจกรรมเกิดขึ้น
อืม ใช่
อืม
เจอกันนะสะพ้าย
เอออ่ะเรียกได้ว่าทาง Idol Fac ก็ประกาศมาแล้วเนอะกับอาสงไขยที่แบบ ยังไงพี่บิลลี่เรื่องนี้
เรื่องนี้เออเราอ่านนิยายกันแล้ว
อืม
ท้าทายมาก
ใช่
ท้าทายมากแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าแบบการเติบโตของตัวละครรวมถึงการเติบโตของบิลลี่เบฟ เรื่องราวจะเติบโตขึ้นแล้วจะถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงก็ เข้มข้นแน่นอนเพราะถ่าย
ใช่ใช่ใช่
ไปรอดไปแล้ว
ถ่ายไพลอตไปแล้วครับโอ้โหจะบอกว่าความซับซ้อนของตัวละคร
ใช่ครับ อืม
ทั้งคุณพระนายแล้วก็แก้วตาแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยคือมิติมันเยอะ
อืม แล้วคือบิลลี่เบฟเป็นอะไรกับ ข้ามภพไปภพมา
ไม่
เออ
ถามอีกหนึ่งอย่าง Idol Factory เขาจะให้อะไรง่ายๆกับบิลลี่แบบไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าเราชอบ
สนุก
จริงๆเราชอบมากกับบทบาทอะไรที่มัน
ใช่ ท้าทาย
ซับซ้อน
ใช่
เออ
ใช่เรียกว่าข้ามมีภพสามภพปะ
เอา
เขาอ่านนิยายแล้วเขาอ่านนิยายแล้วใช
พูด ไม่รู้ว่าในการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะมาเป็นในลักษณะไหนแต่ว่า
่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วรอบนี้มันต้อง
ตาม
CG อีกปะ
อยู่แล้วครับ
มีบ้าง
อยู่แล้วครับ
มีบ้างเพราะตัวละครเขาค่อนข้างจะเป็นคนโปร่งใส
ใช่ ใช่โปร่งใส
อ่ะเอาดีๆเบฟ
จริง
โปร่งใสไง
เขาเป็น
ยืนโปร่งใส
<laughs> ยืนใส่
ยืน
เขาเป็น
เลย
ใสเลย
ghost เขาเป็น ghost
เป็นสโกตเป็นนักผี
อ๋อ
เขาจะเป็น ghost มาหาเราช่วงหนึ่งก่อนที่เขาจะไป่แบบว่า
ใช ยุคปัจจุบัน
เวียนว่ายตายเกิด
ยุคอนาคต
เออ
เออ เห็นไหมมันมีความแบบ
ใช่
detail ของ
แต่เห็นตอนที่
เรื่องราว
ใช่ครับ
ปล่อยรูปตอนแบบลอยกระทงมาคือแบบว่า
สวยไหม
เฮ้ย เออเธอเลิศอยู่นะเบฟเธอเลิศอยู่นะ
ก็ส่วนหนึ่ง ก็ส่วนหนึ่งนั่นก็ส่วนหนึ่ง
ผมแท้นะจ๊ะผมนั้นอะหัวนั้นอะ
ผมใครไม่รู้
ผมแท้ ตัดมาเลย
เออตัดมาจากใคร
เออ ไม่รู้แต่สั่งมาเป็นผมแท้
รู้ จาก เออ
พี่เชนนั่นเอง
ไม่โอ้ย
เออ
ไม่
แต่ว่าคอนเทนต์แบบลอยกระทงก็แบบโอ๊ยเห็นแล้วก็จึ้ง
ครับ
มันเขาเรียกว่ามันจังหวะ
จังหวะมันพอดีใช่จังหวะมันพอดี
เทศกาลมาพอดี
ใช่
เนาะแล้ว location ที่เราไปถ่ายทำ
ใช่
pilot เนี่ยก็จะมีแบบว่าบ่อบัวน่ารักน่ารัก
ใช่ก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยเลย
และความบังเอิญก็คือในนิยายเนี่ยคุณพระนายกับแก้วตาเขาก็ไปจีบกันวันลอยกระทงพอดีไง
ใช
เอ่อแล้วเราจีบกันวันไหนนะ
ใช่มันก็เลย
เราไม่จีบกันแล้วจ้ะ
<laughs> แบบ
เฮ้ยฉันต้องอัปเดตอะไรบ้างอะเธอ
เฮ้ยก็ไม่ได้ดูหลาย EP หรือเปล่ามูมูเต้าหู้อ่ะ
เออไม่ได้ดูมูเต้าหู้ ไปถึงไหนแล้วตอนนี้อ่ะ
ไม่ค่อยอยากดูแล้วฉัน bias รายการเนี้ย
อ้าว
ฉัน bias รายการนี้ฉันไม่ชอบดูคนรักกัน
อุ้ย
โปรดิวเซอร์ยืนอยู่ข้างโปรดิวเซอร์นั่นแหละ
ลองดูหน่อยลองดูหน่อย
ถามว่าโปรดิวเซอร์ไหวไหม ดูอ่ะ
ลองดู
ลองดู
ฉันดูแป๊บเดียวฉันก็รู้ว่า
เออ
จบ
เขารักกันฉันเลยไม่ค่อยอยาก
จบซีซั่นไปแล้วเอ้ยวันพรุ่งนี้นี่ เอ้ยวันนี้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 วันจันทร์ใช่
วันนี้เราจะปิด season
EP สุดท้ายแล้วของซีซั่นหนึ่งครับผม
อื ม
อืมแล้วจะมี EP ต่อไปจะมีซีซั่นต่อไปไหม
คือไม่บอกหรอกรอติดตาม แต่ว่าเก็บฟุตไว้แล้วแค่นั้นแหละ
เก็บ
ก็แปลว่า
ฉันว่ามันต้องมีที่เบอร์ลินต้องมีความรักที่เบอร์ลินหรือเปล่า
ก็แปลว่า
อืม
เฮ้ยมันโป๊ะเห็น DJI ไปแล้วนี่
เออมันก็จะพูดไม่ได้อ่ะ
อะอย่าเพิ่งไปจากอโศกไก่ก่อนถามแล้ว
มัน
ครับ
ยังไงเธอต้อง ดำดมอะไรอีกเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ยากมาก
ใช่
ยากมากยากมากคือจากที่ไปถ่าย
อืม
pilot มาก็คืออยาก take course รำเนี่ยเพิ่มอีกสัก10 เดือน
เว้ยแต่เรียนแป๊บเดียวลำสวยมากนะคือเขาส่ง
ระหว่างเขารำสวยกับเขาแต่งชุดอะไรสวยกว่ากัน
มันก็ได้แต่ท่าทางในการก๊อปปี้ไงแต่ในจังหวะของการแบบ
สวย นี่ไง
ลวดลายอ่ะใน
เขาส่งนี่มาอะไรนะครูดัดมือต้องในน้ำอุ่น
กูดันมือ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
ใช่ตอนแรกๆคือแค่นี้จ้ะ
ใช่
ตอนนี้คือ
บางทีมันเมื่อยให้เขาดัดให้บางที
แบบดักงี้เลย
ดัดอะไร
ดัดมือ
อ๋อ ก็ดัดมือไงเธอ
ดัดสันเหรอ
โอ้
ไม่ใช่เธอ
ไม่
เธออย่ามา ไม่เธอ
ไม่มี
มือไม่อ่อนไม่เป็นไรแต่ว่าเธอจีบเก่งปะ
อะไร จีบเก่งครับ
จีบยังไงพี่
จีบเก่ง
จีบเก่งจีบ
บิลลี่
บอกเลย
เก่ง จีบเก่งทุกวันทุก
ระหว่างเบบจีบกับพี่บิลลี่จีบใครจีบเก่งกว่ากัน
แกลองยกมือมา
พี่บิลลี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ฉันให้แกหยิบ ฉันให้แกจีบเก่งกว่า จีบทุกดอก
เออ
จีบเก่งเน้นๆแต่จีบบ่อยคือคนนี้
เออ
คนนี้เขาชอบจีบบ่อยเขาเน้นตื้อเท่านั้นที่ของโลก
พี่สงสัยแบบสงสัยมากทำไมมันแบบมันต้องแบบ
ไอ้
อยู่ใกล้แบบจ๊อบแจ๊บตลอดเวลามันแบบ
เราก็อยู่
มันเหงาอะดิ
กันสองคน
เราเป็นคนขี้เหงา
ไม่เมื่อก่อนเขาทรงตัวได้นะแต่ไม่รู้ไม่ค่อยไหว
อยู่กันสองคน อยู่ไม่ค่อยไหว
หรือว่าอายุมันเยอะไม่ใช่
ไม่
เออเป็นไง
ขี้เหงาไงอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วบางทีแบบว่าพอ
เอ อ ลอง
แยกแยกกันไปเอ้ยเบื่อขี้หน้าแล้วแบบอยากห่างกันสัก 2 วัน
ไม่
คิดถึงเฉย
มากอดเลยมากอด
หมายถึงใครคิดถึง
ก็คิดถึงกันนี่แหละ
มากอดคิดถึงกันนี่แหละเราอาจจะไปเยอรมันกันอากาศมันหนาวไงตัวติดกันตลอด
ไม่แต่ว่าที่สงสัยมากเพราะว่าเมื่อก่อนพี่บิลลี่เขาดูแบบว่ามันแบบมีสุดถ่วงทางร่างกายอยู่แต่ว่าตั้งแต่เขาเจอเธอเขาไม่
เขา
หรอ
ค่อยมี
ค่อนข้างปกเปียกเหรอ
เออแต่เขาแบบเงี้
หรอ โปร่งใส
เออ
ยตลอด
ไงเป็นโปร่งใสคุณพระนาย
จะ ไปเรื่อย
แล้วขอพิงหน่อยเริ่มยืนไม่ไหว
คือเราเป็น partner กันมา
ครับ
แบบระยะเวลาเท่าไหร่
อุ้ยปีที่สองแล้ว
เกือบ 2 ปี
ปีที่สองขึ้นปีที่สอง
เข้าปีที่สอง
เป็นไงความรักปีที่สอง
ครับ
ดีนะ
มัน
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
ความสัมพันธ์ถ้าพูดตรงๆคือความสัมพันธ์ มันก้าวกระโดดแค่แบบว่า
อืม
เรา เปิดใจพูดกันตรงๆมันเลยทำให้แต่ละครั้งมันเลยแบบว่า
อืม
ดีขึ้นแบบมากเลยแนะนำว่าใครที่ไม่คุยกันแนะนำให้คุยกันครับแล้วความ
อืม
ให้นั่งเครื่องไปคุยกันเนาะ
สัมพันธ์
อืมไม่นั่งเครื่องสิ
ก็ด้วยครับ ทั้งญี่ปุ่น
เพราะมันไม่รู้จะคุยกับใคร
ฟิลิปปินส์เยอรมันถ้าไปอีกสักประเทศสองประเทศผมว่าก็
แต่กล้าพูดแล้วก็ต้องกล้ารับให้ได้ด้วยนะ
ดีนะครับ ใช่ใช่
ใช่เหมือนที่แบบ
ใช่
คือเรากล้าพูดใช่ปะเราก็ต้องกล้ารับฟังด้วยไม่ใช่ว่าแบบว่ากล้าพูดไปก็คือโผงไปอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ ใช่ ใช่
ปะทะกันเปล่า
อ่ะแล้วทุกวันนี้ใครเว็บเรื่องหรือพี่บิลลี่อยู่
ต้องครับ
ๆดุอะไรหรอ
ดูอะ
ไม่แบบเมื่อก่อนเว็บจะแบบพี่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ดุนะดุดุดุนิดดุเล็กๆน้อยๆไม่จริงจังเพราะเราเป็นคนติดห่างเสียง
เออเป็น ติดเหวี่ยงมาไม่ได้แบบว่าติดตลก
เราเป็นคนติดห่างเสียงแบบอุ้ยเอ๊ะ
เป็นคนดราม่า comedy ไอเราก็ชอบ
<laughs> ไม่มีอะไร
โดนเหวี่ยงซะด้วย
เออเขาเป็นแปลก
ไม่เขาแบบเหวี่ยงไปแล้วเขาเป็นบูมแมลงแล้วก็กลับมาซบเธอ
ๆเขาก็หัวเราะเขาก็นี่ก็งงว่าแบบเอ้า
มันตลกอ่ะมันแบบมันน่ารักอ่ะเออ
นี่วีนอยู่นะเนี่ยเอ้าอะไรวะหัวเราะเฉยเลย
อ่ะงั้นถามพี่บิลถามสองคนหน่อยว่าเกือบ2 ปีแล้วอยากขอบคุณอะไรกันบ้าง
เฮ้ยเป็นคำถามที่ยากเนาะคำถามอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณ คือ ล่าสุดเราขอบคุณนั่นก็คือมูมูเต้าหู้ตอนล่าสุดนะ
อ๋อเหรอ
ตอนล่าสุดใช่ก็ มันผูกพันกันมากแล้วอ่ะมันผูกพันกันมากตอนที่แบบว่าเราจะคิดอะไรเราก็ต้องให้เขาช่วยคิดแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบเราคิดคนเองคนเดียวแล้วอ่ะขนาดลงรูปอ่ะ ลงรูปปกติ ส่วนตัวของเราเราลงเองก็ได้แต่นี้แบบแกถ่ายรูปอันนี้ดีไหม
อืม
อันนี้มุมนี้ดีไหมคือมันกลายเป็นว่าทุกอย่างจะต้องแบบ มีกันและกันในการช่วยคิดเราอ่ะใช่ครับ
ก็ปรึกษาแหละเรียกว่าปรึกษาฉันก็อยากขอบคุณแกที่แบบว่า
แล้วเบบล่ะ
ตลอดที่แบบ เราอยู่กันมาเนี่ยแกแบบน่ารักขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เข้าใจคำนี้ไหมว่าแกน่ารักขึ้นเรื่อยๆ เออ จากที่แบบว่าเอ้ย คือตอนแรกฉันอาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างพูดตรงๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆฉันก็ผ่อนขึ้นเยอะฉันก็ แต่ฉันก็ กล้าพูดมากกับแกมากขึ้นเพราะว่ารู้ว่าแกรับฟังฉัน
ฟังแก
อืม ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ สู้กันมา
ใช่ก็สู้ต่อ
อืม
เมื่อวานเราจับมือกันแล้วบอกว่าเราจะสู้ปีหน้าเจอกัน
อืม
บอกแฟนๆเตรียมรอเจอกันเลยนะ
ใช่ครับเราเจอกับอสงไขยปีหน้าแน่นอนครับ
ครับผม
บิลลี่เบฟ
มกรานี้ได้ดูแน่
อ่
กับไพลอต
เฮ้อ เฮ้ยธันวา
า
ก็มกรานี้ได้ดูแน่ไพลอต
มกรานี้นะ อุ๊ย เขาประกาศ line up ยังอ่ะ
เขาประกาศแล้วเขาประกาศวันแล้วจ้าเขา
spoil เอาประกาศแล้วใช่ไหม
ฉันตกใจนึกว่า
ประกาศวันแล้วจ้าเขาเปิดขายบัตรแล้วจ้าเอายังยังยังหลอกเล่นหลอกเล่น
อ๋อ อ๋ออ่ะ เหรอ
ฉันตกใจนึกว่าเธอไปถ่ายตอนไหน
หลอกเล่นหลอกเล่นยังไม่ขายบัตร
โอเค
มกรา
มกรานี้ครับ ได้ดู pilot พร้อม กัน
save the date ไว้
กับ Idol Factory Line Up 2025 ครับเจอกันแน่
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เสิร์ชจาน้อง